ตอนนี้เป็น Toyota Altis นะครับ Toyota Altis Control Valve เสียอีกแล้วครับท่าน ตอนนี้แผงถอดไปแล้วนะครับแผงถอดไปแล้ว เอ่อขอประกอบมา ตอนนี้กำลังถอดคอมอยู่ นี่กำลังถอดคอมอยู่ ตอนนี้เปลี่ยน control valve เปลี่ยนวาล์วเปลี่ยนเดอร์ล้างแผงนะครับล้างระบบ ตอนนี้กำลังถอดคอมอยู่ วาล์วอยู่ข้างในนู่นนะครับวาล์วข้างในนู่น เดี๋ยวถอดคอมเสร็จเดี๋ยวเปลี่ยนวาล์ว วาล์วอยู่ข้างในนี้ ถอดคอมก่อน โอ้ย ระวังหัวรูดอ่าดูมันจะอย่าให้มันเอียง บล็อกอย่าเอียงบล็อกอย่าเอียงครับบล็อกเอียงหัวมันจะรูดบล็อกตรงตรงๆไว้
อ๋อ
อย่าให้หัวอย่าให้มันเอียงเอียงมันก็
อันนี้ตรงนี้มันแคบจังไอ้คันนั้นแขนเข้าสบายเลย
เหมือนกันนั่นแหละเออ
เออ
ระวังระวังอย่ามาทางนี้ อันนั้นมันแน่นมากกว่า จะมาทางนี้สิ มันลงทางนี้ได้ไหมเนี่ยมาลงทางนี้ดิ มาทางนี้มาลงทางนี้ไปทางนี้ดีกว่า ว่ารุ่นนี้คอหม้อน้ำมันชอบเสียนะครับต้องระวังตัวนี้ โดนนิดเดียวนี่ไปเลย อาทิตย์สองพันสิบสี่ตัวนี้สิบสี่ไม่ใช่ ไอ้สิบสี่ตัวนี้สิบสี่ สิบสี่ อันนี้ครับเปลี่ยนวาล์ว เปลี่ยน control valve เปลี่ยนเดอร์ฮะตัวนี้เป็นไส้ตัวนี้ นะครับ อันนี้ ตอนนี้แผงกำลังล้างอยู่ อันนี้คอมยังถอดอยู่นะครับถอดคอมอยู่ อืมต้องมือกดกดตูดไว้กดตูดน็อตไว้กดบล็อกไว้ เพื่อไม่ให้มันนี่ รถ ไม่เคยถอดไม่เคยทำไปลุยน้ำมา น็อตเป็นสนิมนะฮะ ไม่ใช่ขาดนะ นี่ครับบางครั้งถอดน็อตน็อตที่ รถที่ไม่เคยถอดไม่เคยอะไรบางทีก็มาเจอน็อตที่มัน สนิมจริงบางทีก็ถอดยากครับ พอนานๆความต่ำๆนี้มันโดนลงโดนน้ำ เป็นสนิมแล้วก็ ถอดยากนะครับ ดีดีมาบางครั้งนี่เจอถอดน็อตขาดนี่ฮะ สนิมจริงนะฮะ เพราะมันถอดออกบางทีหมุนหมุนน็อตขาด อันนี้ก็โชคดีครับที่น็อตไม่ขาดไม่เป็นไร แต่มันจะเนืดหน่อยฮะนะ จะเนืดใช่ไหม ยังไงโอ
โอ้โห้เกลียวเสีย
เกลียว เสียด้วยนะครับเกลียวเสียด้วย นี่นะคือมันจะสนิมจริงมันจะเกลียวเสีย ต้องมาล้างเกลียวก่อน โอเค
กำลังกลัวน็อต
ตัวนี้เป็น Altis สองพันสิบสองนะไม่ใช่สิบสี่ สิบสี่ตัวใหม่กว่านี้นะไม่ดู ตัว <coughs> นี้เป็นสองพันสิบสอง Altis สองพันสิบสองครับ อย่ามาทางนี้อย่ามาทางนี้เออ
เออลืมลืม
กอกแกกเล็กก็มีไม่ใช้เอ๊ะกอกแกกเล็กมาใส่ดิ กอกแกกเล็ก
มันแน่น
มาทางนี้ <coughs>
น็อตแฟชั่น
นี่บาร์ถอยแล้วครับบาร์ข้างในนี้ นะครับบาร์ข้างในนี้ ถอดไปแล้ว คอมเพรสเซอร์ถอดแล้วนะครับคอมเพรสเซอร์เสร็จแล้ว ทีนี้จะใส่วาล์ว ทีนี้จะใส่แล้ว วางมัน ทีนี้ก็จะใส่วาล์วนะครับ <coughs> โอเค อันนี้ใส่วาล์วนะครับใส่วาล์วเรียบร้อยใส่วาล์วใหม่เรียบร้อยนะครับ วาล์วใหม่ไปเรียบร้อยแล้ว ตอนใส่นี่ไม่ได้ถ่ายเพราะไม่มีมือถ่าย นะครับตอนนี้ คอมมันก็เปลี่ยน control valve มาแล้วครับ control valve ใหม่มาแล้ว พร้อมจะใส่แล้วทีนี้ control valve เติมน้ำมันคอมเรียบร้อยครับ พร้อมที่จะใส่แล้ว เดี๋ยวเราแผงใส่ที่หลังต้องใส่คอมก่อน โอเค เชื่อ Toyota Altis สองพันสิบสองครับตัวนี้ ไล ร้อยวาล์วใส่เรียบร้อย ผมใส่เรียบร้อยแผงใส่เรียบร้อย นะครับแผงใส่เรียบร้อยวาล์วใส่เรียบร้อย อ่าเติมยาเรียบร้อยแล้วครับ ยาก็เติมเรียบร้อยแล้ว ดูหน้าเกตตัวนี้ล้างแผงใหม่ความร้อนไม่ค่อยขึ้น ล้างแผงใหม่ความร้อนไม่ขึ้นนะครับตัวนี้รอมันแผงแห้งก่อน แปดองศา อันนี้เจ็ดเจ็ดองศาครับ โอเค Toyota Altis สองพันสิบสอง เปลี่ยนวาล์วเป็น control valve ล้างแผงระบบเปลี่ยนแอร์ เรียบร้อย